iq8 พร้อมเปิดตัวกับ Electronmove เป็นที่แรก iq8 ดีกว่า iq7 ยังไง ด้วยกำลังขาออกที่สูงถึง 480 ดังนั้นเหมาะสำหรับธุรกิจ SME นะคะ อย่างเช่นไซต์งานของเราวันนี้ค่ะ เป็นโกดัง วิศวะเนี่ยก็จะมา survey ก่อนเลยว่าหน้างานเนี่ยควรติดตั้งทิศทางไหน ช่างค่ะก็จะเข้ามาติดตั้งนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ได้ใช้เวลานาน อย่างไซต์นี้ติดไปทั้งหมด 10 กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาแค่ 2 วัน
วันนี้เราอยู่ที่อู่ TW Garage นะครับ วันนี้เราจะมา ติดตั้งโซล่าของ Enphase นะครับ ที่วางแผนไว้น่าจะอยู่สักไม่เกิน 2 วันครับ น่าจะเสร็จเพราะว่าหลังคาเป็นหลังคาโกดังเรียบๆวันแรกนะครับก็จะมีเริ่มจากขนของแล้วก็จัดของ ทำการเช็คของก่อนครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปวัดตรงหลังคานะครับ แล้วก็ทำการติด mounting ในการวางแผงครับ
คือว่าอุปกรณ์ของหลักๆของ Enphase นะครับ ก็หลักๆก็จะมีตัว inverter แล้วก็มีสายไฟเรียกว่าสาย Q cable นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ accessory อันนี้ก็อุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นตัว microinverter นะครับ ของ Enphase เป็น IQ8P นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ แล้วตัวต่อไปครับก็จะเป็นสาย Q cable ครับ อันนี้สายเป็นสายที่ใช้ร่วมกับตัว microinverter นะครับ หลักการของตัว microinverter ของ Enphase นะครับ ก็คือการ plug and play ได้เลยครับ1ต่อ1การติดตั้งครั้งแรกก็เราก็จะยึด mounting ก่อน ตัวแรกครับก็จะเป็น L feed นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวที่ยึดกับจากหลังคาขึ้นมา เพื่อจะล็อกกับตัวเรียวนะครับต่อมาก็เป็นเรียว splice นะครับ อันนี้เป็นเรียว splice มีหน้าที่ในการต่อเรียวให้เรียวเนี่ยมีขนาดที่ยาวขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น mid clamp นะครับ ใช้ล็อกแผงนะครับ ระหว่างแผงแรกกับแผงต่อไปนะครับ จะใช้เป็น mid clamp ตัวนี้เป็น end clamp นะครับ ใช้สำหรับ ล็อกแผงสุดท้ายกับแผงแรกนะครับ
วันที่ 2 ก็จะเหลือแค่ เอาแผงขึ้น แล้วก็เดินระบบไฟลงมา เพื่อจ้ำกับตู้ของ ที่อู่นะครับ หลังจากที่ เราติดตั้งออนระบบเสร็จนะครับ เราก็จะมีการ test แล้วก็เก็บเป็นสถิติครับว่า มี การผลิตไฟ ได้ตามที่เราคาดหวังไว้มากน้อยแค่ไหน สำหรับไซต์นี้นะครับ พฤติกรรมการใช้ไฟของลูกค้าจะอยู่ในช่วงกลางวันเป็นหลักนะครับ ค่าไฟที่ลูกค้าใช้อยู่หลักๆ ก็จะอยู่ประมาณ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ หลังจากที่ อู่นี้ ติดโซล่าไปประมาณ 10 กิโลวัตต์นะครับสำหรับชุดแรกก็ทำให้ช่วยประหยัดค่าไฟไปได้อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ ลูกค้ามีการเพิ่ม กำลังการติดตั้งของ Enphase จำนวน 20 แผงนะครับกำลังการผลิตจะอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลวัตต์นะครับ คาดว่าจะช่วยให้ลูกค้าประหยัดไฟเพิ่มขึ้นเดือนละ 6,000 ถึง 7,000 บาท